สวัสดีครับพี่น้องครับนี่แหละผักกาดนะครับเฮ็ดกิมจิครับ อ่ารุ่นสองนะครับเนาะรุ่นแรกก็เก็บไปแล้วครับ รุ่นนี้เขาก็ปลูกท่อนขึ้นมาอีกครับ พี่น้อง กาสี อ่า กาสีตัดไปเรื่อยๆครับไปเฮ็ดกิมจินะครับเนาะก็ประมาณนี้แหละครับ ครับผมกันเดี๋ยวสุดท้ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ผักเฮ็ดกิมจิครับพี่น้องผักกาดนะครับเนาะนี่ ครับปลูกท่อนขึ้นไปเรื่อยๆครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับเนาะผักกาดครับ ครับผม ก็
เอาเทถิ่มอย่างเดียว
ระบบน้ำ น้ำเขาก็ปล่อยมานี่ปุ๋ยก็ปล่อยมานี่ตี
ใส่สอนหนุ่มผู้
อืม
ไม่ใส่กล่อง
ใส่สอบก็ใส่ใส่กล่องก็ใส่
ใส่กล่องเนาะ ใส่กล่อง
กล่องมีเอง
ใส่กล่อง
เอาไปปลูกปลาใส่เอ้ยอยู่นั่นมันมีแนว ไทยอันน้ำก็
นี่
ระบบน้ำมาจากถังใสอยู่ใส
นี่นะได้ปั้นนี่หมดทำไง
เขาตั้งออโตเมติกบ่
แห้งดัน อันนี้คือใดเขาดันทรงตื้มอีกมันก็เลยยศได้
อืม เดี๋ยวนะครับบรรยากาศอยู่ในอันก็ดีเนาะงานเกษตร
เออ
เออ
ก็ดีอยู่ครับงานเกษตรก็เลยแต่หังล่า
ม่วนม่วน ลาเบิ่นลาอดเอาเออ
อยู่แบบคือบ้านเฮาล่ะแต่หังล่า
ครับครับ
เฮ็ดอยู่กับสวนกับหยังซ้ำสวนเจ้าของล่ะ
น้ำนี่เขาจะเปิดใช้ เปิดใช้ เป็นเวลาบ่ป๋า
ครับแล้วแต่เขาสิมาเบิ่งว่าถ้ามันแห้ง แล้วก็
อืม
พืชผัก ช่วงไหนก็สิเร่งน้ำ ช่วงน้อยๆเนี่ยเขาบ่ทันได้เร่งอะไรดอก
อ๋อ
ช่วงมันสิห่อพุ่นเขาสิเร่งน้ำครับ
ปุ๋ยปุ๋ยเขาใส่ใส่หวานไปบ่
ปุ๋ยนี่สิไปกับถังน้ำไปเลย
อืมผสม
คือปุ๋ยเขาปล่อยไปแล้วบัดนี้เขามีแต่เขาปล่อยน้ำเสริมไปอีก
เอ่อ
ไปกับสายยางไปเลย
พี่จักสุ่มอยู่นี่พี่จักอัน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 โรงเรียนพี่จักอัน
อยู่นี่มี สี่ แปด เก้าสิบสิบสองสุ่มครับ
โอ้
สิบสองสุ่มแต่ว่ามันทางเงา พูดแล้วสุดตาพูดแล้ว
สามทุ่มก็จะว่ามัน
สุ่มทั้งไตประมาณเครื่องสุ่มสุ่มนี่
ร้อยสี่สิบเมตรตีแต่ละสุ่ม
เออ
ยาวมาขนาด
ปาดปกยาวนะครับ
พูดแล้วฮอดบางอันสุ่มก็จะขวางอันขวางกันพูดแล้ว
คนละที่
ปานรถไฟเนาะปานรถไฟเนาะ
เออ
เออตำรวจไฟขนาดนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าดำผักกาดนี่ตาหน้าทงนี่คือยาวแถบพูดแล้ว
ก้มลงตัว
ย่ำดำนี่เงยขึ้นฟ้ากันแค่หน้าก็อยู่ไกลแกหมด นั่นเดี๋ยวเศร้าจะสู้พุ่นแล้ว
ครับผสมยา ศูนย์รวมน้ำแจกไปครับแจกไปตามสุ่มฝักตามมัน
เท่านี้ได้แต่น้ำเพียงพอครับว่ามีใดสูง
เอาต่างๆครับอืม
ก็มีใดปันสูงด้วย ถ้า ไม่ได้ปัดตรงไม่ถึงบ่แบบบ่ไปเนี่ยแค่ตรงบ่มีเลย แต่ปล่อยเสือ
อ่ะมันเป็นวิดีโอตัวนี้เดี๋ยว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 
ลาวิดีโอละ
เออ
แล้วครับพี่น้องครับวันนี้มาเบิ่งสวนผักกาดนะครับเนาะมาเฮ็ดสวนผักกาด นี่ล่ะผักกาดครับเกษตรเกาหลีเนาะพี่น้อง มาอัน ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ อืม ถ่ายเข้าไปพุ่นบัดนี้ ก็ตัดใส่ ถ่ายมาไกลๆเบิ่งถ่ายให้มันเห็นชัดๆ มันก็เรียนว่าสุ่มหนึ่งสุ่มหนึ่ง ถ่ายมาสุ่มหนึ่ง
ครับโอ้นฮอดหุ่นแต่สุ่มสิบสามสุ่มนี่ก็สุ่มหลายสุ่ม อันนี้ก็เตี้ยพริกมันตายวะ เพื่อนนี่บ่ได้เอาผ่าโพกไว้ที่ที่ใด พริกฝรั่งสวนถิ่นเบิดเลย สามถาด เหลือซ้ำนี่ นี่บักเขือ ญี่ปุ่นก็มีอีก
อืม ไปยืนบ่ได้สิ มันมีหนามกำลังเกิดมา
ไปก็ได้แต่โอ้แต่วันมีน้ำมันเปิดน้ำผัก
อืม
แล้วมันกำลังเปิดออกไปนี่ก็ได้บ่รู้นี่ลอง
ยันเหยียบมันเพิ่น ถ่ายภาพนิ่งก่อนนี่โอเคเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แล้ว
อืม
ออกไปวะ
ผักผสมยา ถึงร่วมน้ำแจกไปครับแจกไปตามสุ่มผักตามมัน
เฮาเฮ็ดได้ก็น้ำเพียงพอกับว่ามีใดส่ง
เอาต่างๆครับอืม
ก็มีใดปันส่งเด้ ถ้าบ่มีใดปันส่งไม่ถึงบ่แบบบ่ไปเด้แค่ส่งบ่มีเด้ แต่ปล่อยเสือ